สวัสดีจ้าพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยข้าวเม่านำกันจ้ะอันนี้เป็น กล้วยหอมจ้า ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเฮามา ตอกไข่เด้อจ้ะ อันนี้ไข่ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง มันสีขาวซื่อๆจะเปลือกเขาแต่เป็นไข่ไก่จ้ะ สำหรับไข่ไก่ก็ เบอร์ปกติจ้ะ บ่ใหญ่บ่น้อย บ่มี กำหนดตายโตนะจ้ะ ไข่ไก่ แป้งข้าวเจ้า นี่จ้ะสี่ช้อนโต๊ะแบบแบบที่เห็นเลยจ้ะ อันนี้น้ำปูนใสจ้ะน้ำปูนใส ก็คือปูนกินหมากของผู้เฒ่าบ้านเฮาจ้ะ ปูนหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า หนึ่งลิตร แล้วทิ้งให้เขาเยเอ่อทิ้งให้เขาใสแบบนี้จ้ะหนึ่งถ้วยตวง หัวกะทิหนึ่งถ้วยตวง หรือหรือว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรจ้ะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราสิใส่เกลือพร้อมจ้ะ เกลือประมาณปลายช้อนชาจ้ะ คนให้เข้ากันดี คนไปแล้วก็สิได้ประมาณนี้จ้ะบ่ข้นเกินไปบ่เหลวเกินไปจ้ะ แป้งที่เรามีนี่ เทใส่กระชอนจ้ะ เพื่อเราสิกรองเอาเศษ แป้งเศษหยังที่มันบ่ละเอียดจ้ะออก
พักแป้งทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ด โตห่อกล้วยจ้ะ เปิดไฟกลาง อันนี้เป็น น้ำตาลบักพร้าวมันก้อนใหญ่จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป สองร้อย สองร้อยกรัมจ้ะ เติมน้ำลงใส่เลยจ้ะ หนึ่งถ้วยตวง พิมพ์ก็สิเฮ็ด ยู่น้ำตาลให้เขาได้ละลายง่ายๆจ้ะถ้าเกิดน้ำบ่พอเดี๋ยวพิมพ์สิเอาน้ำมาใส่อีกจ้ะ น้ำตาลแข็งอีหลีจ้ะพี่น้อง เอาน้ำลงใส่อีกจ้ะ พอน้ำตาลเขาเริ่มละลายดีแล้ว พิมพ์ก็สิเอา หัวกะทิที่เราเตรียมไว้สามร้อยมิลลิลิตร เทลงใส่จ้ะ เข้มข้นมาก อันนี้เป็นกะทิกระป๋องจ้ะ ใส่น้ำล้าง กระป๋องนี่นิดนึงจ้ะ ต้มไฟแห้งได้เลยจ้ะช่วงนี้ ใส่ใบเตยลงไปจ้ะ ใส่เกลือนิดเดียว นี่จะประมาณหนึ่งหยิบมือจ้ะ เพราะว่าต้องระวังเด้อจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลบักพร้าวเขาก็สิมีความเค็มอยู่แล้ว ถ้าผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้จ้ะเกลือ ต้มเคี่ยวน้ำตาลไปประมาณ สองสาม นาทีจ้ะ ใบเตยเขาก็สิมีความหอมแล้วจ้ะ พิมก็สิตักออกเลย อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตจ้ะพี่น้อง ปกติเพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าเพิ่นก็สิใช้ข้าวเม่า แต่พิมพ์สิใช้ข้าวโอ๊ตเด้อจ้ะ อันนี้ประยุกต์เอาจ้ะ หนึ่งร้อยกรัมจ้ะ ลดไฟลงจ้ะที่นี่ จากนั้นบักพร้าวอบแห้งจ้ะ หนึ่งร้อยกรัมคือกันจ้ะ เฮาสิคนไปจ้ะ สีเขียวจ้ะพี่น้อง สีเขียวเพิ่มสีให้ข้าวเม่าเฮาเป็นสีเขียว คนไปก่อนจ้ะ ยังบ่เขียวดี ใส่ไปอีกหนึ่งฝาจ้ะ ใส่ไฟอ่อนเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ ระหว่างนี้ใส่ไฟอ่อนเด้อจ้ะ พิมพ์ก็สิเคี่ยวมาพักหนึ่งแล้ว เขาก็แห้งแบบนี้แล้วจ้ะ แห้งแบบนี้แล้ว จับเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าเขาเหนียวขึ้นมาไป ถ้าเขาเหนียวแล้วพอแล้วจ้ะ ได้ประมาณนี้จ้า
ปอกกล้วยหอมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดึงเส้นเขาออก แล้วก็ตัดเอาส่วนที่มันงอออกจ้ะ เราก็สิเลือกเอาแต่ส่วนที่มันค่อนข้างตรงจ้ะ เพื่อว่าเราห่อมันสิได้งามจ้ะ จากนั้นเราก็สิมาทำการห่อจ้ะ เตรียมกล้วยเสร็จแล้ว ถุงที่เรามีถุงใบใหญ่ผ่าให้ได้แบบนี้จ้ะ กางออกแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราสิเอานี่มาใส่จ้ะ ใส่เบิ่งหนึ่งช้อนแบบนี้จ้ะ แล้วก็ปิด กดจ้ะพี่น้อง ตอนนี้โตขนมก็ยังมีความอุ่นอยู่จ้ะ บ่ได้รอให้เย็นจัดเพราะว่าพิมพ์ฟ้าวจ้ะ ใส่ไม้ครึ่งจ้ะ ครึ่งไปจ้ะ บ่หนาเกิน บ่บางเกินจ้ะพี่น้อง สำหรับกล้วยก็ประมาณนี้จ้ะ สี่นิ้วมือนี่จะวางแบบนี้จ้ะ มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจผู้สิกินเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากนาบได้แบบนี้แล้ว เปิดออกจ้ะ กล้วยที่เรามีอยู่จ้ะ พันจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็สิ กอดแบบนี้เลยจ้ะ กอดแน่นๆจ้ะพี่น้อง ได้แบบนี้จ้า
สำหรับการคลึงกะ ถ้าเราเบิ่งบ่ออกเราก็เอากล้วยมาวางเด้อจ้ะให้เขาแป้งขนมเขาออกมาข้างนอกทั้งสองด้านเด้อจ้ะเราสิได้ห่อง่ายๆทอดจ้ะ ใส่น้ำมันหลายๆแบบนี้เลยจ้ะ พิมพ์กะสิใส่หม้อน้อยๆเพราะว่าพิมพ์เฮ็ดส่วนน้อย มันก็สิ จังน้ำมันจังสิท่วมท่วมโตกล้วยจ้ะ เปิดไฟกลางค่อนแห้งจ้ะ น้ำแป้งที่เราเตรียมไว้ คนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเราสิเอากล้วยที่เราเฮ็ดเมื่อกี้ ลงใส่จ้ะ ลงใส่ในน้ำแป้ง
ทอดขนมได้แบบนี้แล้วก็เอาไปพักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำแป้งอีกรอบหนึ่งจ้ะ แล้วก็เราก็มาทอดต่อ คือทอดสองรอบจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้แป้งเราออกมาติดสวยงามจ้ะ สำหรับกากขนมที่เราเห็น เราก็ตักออกไว้ได้จ้ะพี่น้อง บ่ต้องรอให้เขาเหลืองจนเกินไป
ก่อนสิทอดอันต่อไปตักเศษแป้งออกจ้ะ เราจั่ง
สิทอดต่อไปจ้ะ
ทอดไปให้เหลืองสวยตามที่เราต้องการจ้ะ เอาเหลืองประมาณนี้จ้ะของพิมพ์
เขาเกาะโตกันดีมากเลยจ้ะที่นี่
แป้งที่เหลือจากทอดขนมเราก็เอามาเฮ็ดแบบนี้จ้ะ กากเขาเอาไว้ถ้ากินแซ่บคือกันจ้า
ทอดเสร็จแล้วจ้าก็ได้ประมาณนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิแกะให้เบิ่งจ้ะ
เดี๋ยวพิมพ์สิซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ หวานหอม หวานมันหอม แซ่บจ้ะพี่น้อง แป้งของเขาก็เบาๆจ้ะ บ่แข็ง นึกถึงกล้วยข้าวเม่าบ้านเราเลยจ้ะ ปรับปรุงเอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะสูตรนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า